สวัสดีครับ มารู้จักวิธีการทำแห้งจากเครื่องทำแห้งด้วยลมร้อนกันครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ ถาดรอง กระป๋องอลูมิเนียม เพลทแก้ว คีมคีบ ส้อม มีด เขียง เครื่องทำแห้งด้วยลมร้อน ผลสาลี่ เริ่มแรกตั้งอุณหภูมิเครื่องทำแห้งด้วยลมร้อนที่ 105 องศาเซลเซียส นำกระป๋องอลูมิเนียมมาอบไล่ความชื้นประมาณ 5 นาที ระหว่างรอกระป๋องอลูมิเนียมนั้น มาทำการเตรียมสาลี่ที่ใช้ในการอบแห้ง โดยการปอกเปลือกออกแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ลักษณะสาลี่ที่ได้ นำกระป๋องออกมาเพื่อใส่สาลี่ ทำการชั่งกระป๋องอลูมิเนียมแล้วบันทึกน้ำหนักไว้ ตักสาลี่ใส่ 30 กรัม ทำเช่นนี้ให้ครบทั้ง 5 กระป๋อง นำสาลี่ที่ใส่กระป๋องอลูมิเนียมแล้วเข้าไปอบในเครื่องทำแห้งด้วยลมร้อน ที่อุณหภูมิ 105 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 ชั่วโมง ได้เวลานำสาลี่ที่อบไปชั่งน้ำหนักอีกครั้งแล้วครับ เมื่อชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วบันทึกค่าไว้ นำน้ำหนักกระป๋องอลูมิเนียมมาลบออกจะได้น้ำหนักของสาลี่ครั้งสุดท้าย เอาน้ำหนักของสาลี่ครั้งสุดท้ายไปลบกับน้ำหนักของสาลี่ในครั้งแรก ก็จะได้น้ำหนักน้ำที่ระเหยออกไป แล้วนำไปหามวลตามสูตรครับ หลักการทำงานของเครื่องอบแห้ง หลักการทำงานของเครื่องทำแห้งด้วยลมร้อน เมื่ออากาศหรือลมร้อนพัดผ่านหน้าอาหารเปียก ความร้อนจะถูกถ่ายเทไปยังผิวของอาหาร น้ำจะระเหยออกมาด้วยความร้อนแฝงของการเกิดไอ ไอน้ำจะแพร่สู่อากาศและถูกพัดออกไปโดยลมร้อน สภาวะดังกล่าวจะทำให้ความดันไอ ที่ผิวหน้าของอาหารต่ำกว่าความดันไอ ภายในอาหาร ทำให้เกิดความแตกต่างของความดันไอน้ำ ความแตกต่างนี้เองทำให้ ความดันไอภายใน ดันความดันไอภายนอกออกไปพร้อมกับลมร้อนนั่นเองครับ
สุดท้ายนี้ผมหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ